ปักหมุดก๋วยเตี๋ยวโบราณ รสชาติเด็ดถึงใจ การันตีความจึ้งด้วยวัตถุดิบทำเองทั้งหมด อร่อยครบเครื่องแบบนี้ จะเป็นร้านไหน ตามศรีสวัสดิ์ชวนชิม ไปกันเลยครับ
ผมโกเปียก๋วยเตี๋ยวค่ะร้านอยู่ตรงเลยแมคโครมาหน่อยสี่แยกสันติสุขและตรงไปสามโคกโหเปิดมาตั้งอายุ17จ้ะตอนนี้78จ้ะสูตรนี้มาจากเตี่ยค่ะพี่น้องเตี่ยก๋วยเตี๋ยวหมดย้ายมาที่นี่ก็ประมาณ12 ปีแล้วอ๋อจุดเด่นที่มาทานกันก็แห้งหมูกรอบเยอะๆหน่อยแล้วก็ต้มยำ
สำหรับร้านที่เราจะพามาในวันนี้ มีชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวโกเปียสูตรโบราณ ถึงจะเป็นร้านเล็กๆ แต่ขอบอกเลยนะครับว่ารสชาติไม่ธรรมดาแน่นอน โดยโกเปียเจ้าของร้านใช้ความชำนาญในการทำก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่สมัยยังหนุ่มๆปรุงรสชาติชามต่อชามอย่างพิถีพิถันทำให้ก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านมีรสชาติกลมกล่อมอร่อย ไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนครับ เมนูที่มาแล้วต้องสั่งอย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่ฉีก เรื่องปริมาณบอกเลย ให้มาเยอะทั้งเส้นและเครื่อง โดยน้ำซุปต้มยำของที่นี่จะเป็นน้ำใสนะครับปรุงรสมาให้เสร็จสรรพหอมกลิ่นพริกป่นถั่วคั่วและกุ้งแห้งยั่วน้ำลายสุดๆ และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ คือกากหมูเจียว ที่โกเปียเขาภูมิใจนำเสนอ ซึ่งที่นี่เขาทำเองทั้งหมด มั่นใจในความสด กรอบ อร่อย ยิ่งพอได้กินไปพร้อมกัน คือฟินสุดๆ น้ำซุปที่มีความเผ็ดแซ่บผสมกับความเปรี้ยว และหวานอย่างกลมกล่อม ขณะที่ไก่ฉีกเคี้ยวรสสัมผัส ได้น้ำได้เนื้อสุดๆ สมกับเป็นเมนูเด็ดของร้านจริงๆ ครับผม สำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดนะครับ ผมจะลองสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมาดูก็ไม่มีผิดหวังนะครับ ชามนี้สั่งมาเป็นเส้นใหญ่ ตัวเส้นจะมีความหนึบหนับกำลังดี น้ำซุปก็มีกลิ่นหอมหมูสับกับกากหมูเจียวสดแล้วรสชาติหวานกลมกล่อมกำลังดี นอกจากนี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวแห้งที่เด็ดไม่แพ้กัน เส้นเล็กลวกมาแล้วคลุกกับกระเทียมเจียวจนหอมฟุ้ง ท็อปปิ้งมาด้วยหมูชิ้นพอดีคำพร้อมโรยกุ้งแห้ง ยิ่งเพิ่มความหอมเข้าไปอีก เห็นแล้วแทบจะอดใจไม่ไหวเลยครับคุณผู้ชม
ร้านโกเปียอยู่นี่ชวนมาชิมหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยไหมทีเด็ดก็คือว่ากากหมูรับประกันได้เรื่องกากหมูศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อยอร่อย
ใครที่อยากรู้ว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะเด็ดแค่ไหน ก็ตามมาลองที่ร้านกันได้เลยนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 หากขับรถมาก็สามารถจอดรถหน้าร้านได้เลย และต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจสาขาปทุมธานี ที่แนะนำร้านนี้มา ส่วนข้างหน้าจะไปชิมร้านอร่อยย่านไหนอีก อย่าลืมกดติดตามศรีสวัสดิ์ชวนชิมมาด้วยนะครับเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อยไปแล้วครับ